อ๋อ คือ คือจริงๆแล้วเนี่ยในส่วนของสำนักงานทรัพยากรนะคะ เราจะเป็นหน่วยงานตัวแทนของกระทรวงทรัพยากรเนอะในการรวบรวมข้อมูล
ค่ะ
จะทำเขาเรียกว่าที่ตัว Database เรื่องของหมอกควันไอ้ตัวหมอกควันเนี่ยทุกวันนี้ที่เราทำก็คือตัวของ พี เอ็ม สิบ ก็คือค่ะ พี เอ็ม สิบ ก็คือ ตัวของฝุ่นละอองที่มีขนาดเล็กกว่า สี่ ไมครอน
อืม
นะคะอย่างที่เมื่อกี้พี่เห็นน้องไปถ่ายรูปกับตัวสถานีตรวจวัด
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อีกภาระหน้าที่หนึ่งก็คือการรณรงค์ประชาสัมพันธ์นะคะในการลดการเผาในที่โล่ง
อืม
อีกหน้าที่หนึ่งก็คือตอนนี้ Database ที่เรารวบรวมไว้ก็คือจุดความร้อนที่เรียกว่า Hotspot
แล้วก็ปัญหาหมอกควันในปีที่ผ่านมาผ่านมาค่ะกับปีนี้ค่ะมีความแตกต่างกันมากมากแค่ไหนคะเช่น
อืม
สถิติ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปีที่ผ่านมาห้าเจ็ดเนอะห้าเจ็ดเนี่ยคือเขาเรียกว่าแนวโน้มแนวโน้มของห้าเจ็ดเนี่ยคือเวลามันขึ้นเนี่ยมันจะขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าห้าเจ็ดเนี่ยฝนมันทิ้งช่วง
อ๋อ
ในขณะที่ห้าแปดสังเกตว่าฝนมันจะตกคั่นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าพูดถึงตัวปริมาณที่มันเยอะที่มันพีคสุดๆแล้วเนี่ยของห้าแปดสูงกว่าเพราะในอำเภอเมืองนี่สูงสามร้อยกว่าสามร้อยแปดสิบเอ็ดใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ มันจะสูงสุดเลยตั้งแต่มีการตรวจวัดมาของอำเภอเมืองค่ะในขณะที่ของแม่สายแม่สายนี่ปีห้าห้าสูงสุด
อ๋อห้าห้า
ใช่ค่ะแต่ปีนี้คือของอำเภอเมืองเยอะกว่าแม่สาย
อ๋อ
ต้องยอมรับว่าในจุดของฮอตสปอตคือจุดจุดความร้อนเนี่ยนะคะในพื้นที่ของอำเภอแม่สายเนี่ยแทบจะไม่มีเลย
อ๋อ
เขาได้รับผลกระทบจากหมอกควันข้ามแดนด้วยแล้วก็ลมลมที่พัดใช่ค่ะไปที่แม่สายลมมันพัดจากจากทางใต้ขึ้นไปทางเหนือ
พามาใช่ไหม
แต่ปีนี้อำเภอเมืองหนัก ถ้าพฤติกรรมไฟ ไฟที่ที่ที่เราศึกษาดูนะคะมันจะมีอยู่สามอย่างคือไฟในพื้นที่เกษตร
ค่ะ
ในพื้นที่ป่าสงวน ในพื้นที่อนุรักษ์ก็คืออุทยานแห่งชาติวนอุทยาน แล้วคือพื้นที่เกษตรเนี่ย พฤติกรรมของเกษตรกรเขาจะปลูกข้าวปลูกอะไรในช่วง ธันวา นะพฤศจิกาธันวาไม่ได้จะมีการเก็บเกี่ยวมกราเสร็จเรียบร้อยปุ๊บไฟในพื้นที่เกษตรจะเบาละ แล้วมันจะมาหนักเป็นไฟในพื้นที่ป่าแทน
อย่างไฟที่เกิดในป่านี่คือมันเกิดจากสาเหตุอะไรคะคนชาวบ้านด้วยหรือว่า
คือจังหวัดเชียงรายค่ะคือส่วนใหญ่เลยเกษตรกรเนี่ยทำการเกษตรในพื้นที่ป่า
อ๋อ อ๋อทำในป่ามันก็เลยลุกลาม
ใช่ มันใช่ค่ะ คือบางทีเผาเนี่ยคือข้อมูลตรงนี้รู้ได้ยังไง คือมันใช้ตัวของดาวเทียม แล้วดาวเทียมเนี่ยมันก็จะอ่านตามตามพิกัดใช่ไหมพอพิกัดดูออกมาว่าอ๋อมันเป็นพื้นที่
อืม
เป็นพื้นที่ป่าสงวนหรือพื้นที่อนุรักษ์ แต่จริงๆแล้วอ่ะมันเป็นการทำการเกษตร
พี่พอจะทราบประมาณว่าปัจจัยที่ทำให้เกิดหมอกควันนะคะอาจจะโดยตรงโดยทาง
ในเมือง
ค่ะ
อ้อมก็ได้นะ
คือโดยตรงเลยนี่คือการเผาแน่นอนอยู่แล้วเขาเรียกว่าการเผาในที่โล่ง
ค่ะ อื
นะคะ
ม
พี่จะกรุ๊ปของการเผาในที่โล่งออกเป็นเผาในพื้นที่เกษตร
อ๋อ
เศษเศษพวกเศษวัสดุเหลือทิ้งทางการเกษตรเปลือกข้าวโพดตอซังข้าวโพดตอซังข้าว
อืม
สองก็คือเผาในพื้นที่ชุมชน มันก็รวมเศษกิ่งไม้ใบไม้ในพื้นที่ชุมชนแล้วก็เผาขยะในพื้นที่ชุมชน
ใช่ใช่
นะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือไฟป่า เราใช้คำว่าไฟป่าแต่จริงๆแล้วมันก็คือไฟที่เกิดจากการกระทำของมนุษย์
ค่ะ
คือสามจุดก็คือการเผาในที่โล่ง ค่ะ อันนี้เป็นสาเหตุใหญ่ สาเหตุที่ประกอบอีกอย่างหนึ่งคือ สภาวะอากาศด้วย
ค่ะ
ค่ะ
แล้วจะขึ้นอยู่กับฤดูกาลไหมคะเช่นฤดูหนาวฤดูร้อนเนี้ยค่ะ
แน่นอนเพราะว่าจริงๆแล้วพฤติกรรมการเผาในใน
อืม
ภาคเหนือของของของเราเนี่ยของประเทศ คือเราเฝ้าระวังทั้งหมดเก้าจังหวัด นะคะเก้าจังหวัดภาคเหนือ
เก้าจังหวัด อืม
ก็ ทำไมต้องมาเฝ้าระวังในช่วงของฤดูหนาว เพราะว่าจริงๆแล้วพฤติกรรมการเผามันมีตลอดทั้งปี
ค่ะ
แต่ประกอบกับว่าในช่วงของฤดูหนาวที่เขาเรียกว่าฤดูแล้งเนี่ยนะคะ มันจะมีความชื้นในอากาศใช่ไหมที่เขาเรียกว่าตัวของหมอกเนี่ยแหละค่ะ เมื่อหมอกเนี่ยมันมีอยู่ในอากาศ แล้วมันมีควันที่เกิดจากการเผา นะมันมาเจอกันปุ๊บในในหลักวิทยาศาสตร์ใช่ ก็เลยทำให้เกิดภาวะของหมอกควัน
อืม
หน้าหน้าอื่นหรือฤดูอื่นเนี่ยมีไหมมันมีควันแน่นอนแต่มันไม่มีหมอก
อ๋อ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออความเหมาะสมความเหมาะสมที่มันจะเกิดมันจะเกิดในช่วงหน้าหนาวนี่แหละค่ะ
อ๋อ อ๋อ แล้วก็ทางสำนักงานเนี่ยค่ะเคยเคยออกไปให้ความรู้เกี่ยวกับภาคประชาชนไหมคะเกี่ยวกับวิธีการป้องกัน
ค่ะ อ๋อ
รณรงค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ก็เรารณรงค์มาตั้งแต่ปีห้าหนึ่ง เรื่องของการอบรมแล้วนะคะ ปีแรกๆเนี่ยเป็นเรื่องของการส่งเสริมการทำแนวกันไฟ
ค่ะ
เนอะแล้วก็การเทคนิคการใช้อุปกรณ์ดับไฟให้กับชุมชนที่พื้นที่เสี่ยง
อืม
แล้วมาปีหลังๆเนี่ยเราเริ่มเป็นการสร้างทางเลือกในการลดการเผาในพื้นที่ นะคะสองสามปีที่ผ่านมานี้ก็จะเป็นการรณรงค์การใช้เปลือกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ซึ่งมันมีปัญหาเรื่องในการเผา
อืม
โดยการใช้เปลือกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เนี่ยในการเอาไปทำเป็นก้อนเพาะเห็ด
อ๋อ
ค่ะแทนการใช้ ขี้เลื่อย
อื
ค่ะ
ม
แล้วก็มาปีนี้ก็ใช้หลักชีววิถีก็คือใช้ตัวของจุลินทรีย์ค่ะจุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพที่เรารู้จักกันชื่อของ
ค่ะ
อี เอ็ม
อืม
ในการเร่งการย่อยสลายเศษเปลือกข้าวโพดตอซังข้าวโพดแล้วก็ตอซังข้าว ค่ะ
มากกว่าการเผา
ใช่ค่ะก็สร้างทางเลือกในหลายพื้นที่ก็ตอนนี้เราประชาสัมพันธ์ไปให้หน่วยงานท้องถิ่นอบตเทศบาลเนี่ยมารับ อี เอ็ม แล้วก็ขยายแจก
อื
ใช่ไหมของจริงเขาต้องรับซื้อคืนนะพวกเปลือกพวกตอซังอะไรพวกเนี้ย
อ๋อ
ใช่ไหมคะอันนี้อันนี้คือนโยบายทางกฎหมายนะที่พี่ว่าเออ ประเทศไทยขาด แต่เมืองนอกเขามีนะ
อืม อ๋อคือรับซื้อพวก
ใช่เขาแค่ประกันราคาคือเอาเมล็ดให้เกษตรกรปลูกปลูกเสร็จได้ข้าวโพด
ใช่
ใช่ไหมเสร็จเรียบร้อยปุ๊บอ้าว แล้ว waste product ที่มันเกิดขึ้นล่ะใช่ไหมเอาไปทำอะไรเขาเขาไม่สนใจ
อ๋อเขาไม่ได้ดูตรงนี้อืม
ค่ะ แล้วก็อย่างพวกเราเนี่ยหน่วยงานระดับจังหวัดเราเราส่งเสริมหรือเราไปห้ามเขาปลูกมันไม่ได้มันเป็นเรื่องปัญหาปากท้อง
อืม ใช่ใช่ค่ะใช่
ค่ะ
อย่างวิธีแก้ปัญหานอกจากที่มีอะไรนะคะที่จำเอ่อกำจัดพวก
อ่าใช่
วัชพืชหรือว่าเพื่อเพื่อปลูกข้าวเปลือกข้าวโพดนะคะเอ่อที่นี่มีแนวทางแก้ปัญหาแบบอื่นอีกไหมคะ
ค่ะ แนวทางการแก้ปัญหาอย่างอื่นมันก็ต้องบูรณาการกันหลายหน่วยงานเนอะอย่างทางป่าไม้เนี่ยเขาจะรณรงค์เรื่องของไฟป่าเลย
ค่ะค่ะ
ค่ะ
โดยตรง
ใช่ของเกษตรเขาก็จะลดเผาตอซัง
อ๋อ
อืม เนี้ยค่ะ
ก็จะมีหน่วยงานหน้าที่ที่รับผิดชอบแต่ละอ๋อแต่ละหน่วยงาน
ใช่ ใช่เป็นงานเป็นงานหน้าที่ของใครหน้าที่ของมันแต่จริงๆแล้วมันก็จะทำงานภายใต้แผน
อ๋อก็มี
แผนระดับประเทศใช่มันจะมีแผนระดับประเทศมาแล้วก็แต่ละหน่วยงานเขาก็ไปทำในหน้าที่ของเขา สมมุติเอ่อถ้าในในช่วงต้นปีต้นปีของปีงบประมาณเนี่ยค่ะเราจะมีการประกาศและออกประกาศ
อืมประชาสัมพันธ์ค่ะ
ใช่ออกประกาศของจังหวัดโดยผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ
ค่ะ
ทางเราได้ทำประกาศผู้ว่าลงนามเสร็จเรียบร้อยก็แจกให้กับอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านอบตเทศบาล ว่าตอนนี้หน้าไฟละฤดูหมอกควันกำลังจะมาควรจะมีการปฏิบัติตัวยังไง
อืม
ห้ามเผาในกรณีแบบนี้แบบนี้แบบนี้ถ้าเผาแล้วก็จะมีการจับปรับแบบนี้
อืม
ค่ะเราเราเราแจกประกาศตัวนี้ตั้งแต่ตุลาแล้วก็เดือน เดือนไม่แน่ใจว่ามกราหรือธันวาเราก็ออกประกาศเรื่องของเนี่ยค่ะจากกำหนดหกสิบวันอันตรายน่าจะช่วงกุมภา คือมันมีมาตรการทางกฎหมายออกมาเรื่อยๆคือขู่ก็ขู่เนอะ
ค่ะค่ะ โอ้
เออคือคือแจ้งให้เขาว่าถ้าสมมติมีการจับเนี่ยอย่ามาบอกว่าคุณไม่รู้ไม่ได้
อ๋อใช่เพราะเราแจ้งเราแจ้งแล้ว
เราแจ้งแล้ว
อ๋อคือว่าจะเป็นในช่วงเดือนกุมภาถึงเดือนเมษาของทุกๆปีเหรอคะหรือ
มันแล้วแต่ค่ะ
อ๋อ
อืมก็มาตรจริงๆแล้วนโยบายเนี่ยมันกำหนดมาคือแล้วแต่ว่าทางทางส่วนกลางคือทางกรุงเทพเนี่ยเขาจะกำหนดให้ช่วงไหนปีที่แล้วเขากำหนดมาว่าร้อยวัน
อ๋อ
แล้วเขาประกาศเท่ากันหมดเลยนะไม่แน่ใจว่ายี่สิบมกราหรือเปล่าพี่จำไม่ได้ของปีก่อน อันนี้ประกาศใช้ทั่วประเทศเลยเก้าจังหวัดนะคะ
อ๋อ
จังหวัดอื่นไม่เหมือนกันนะคะแล้วแต่จังหวัดไหนพีคช่วงไหน
อ๋อ
อืมแต่หกสิบวันเหมือนกันนับได้หกสิบวัน
ก็แตกต่างกันออกไป
ใช่พฤติกรรมการเผามันต่างกัน
แล้วอย่างที่มีกฎหมายออกมาค่ะว่าเอ่อจะปรับโทษหรือว่าจำคุกอะไรสำหรับคนเผาเนี่ยสามมันใช้ได้จริงหรือเปล่าคะ
คือจริงๆเนี่ยถามว่าใช้ได้จริงจะใช้ได้ไหมได้แต่ถามว่าในในสังคมของประเทศไทยเนี่ยมันมันยากสมมุติว่าเราเราเราใช้กฎหมายป่าไม้ใช่ไหมกรณีที่ไปทำการบุกรุกหรือเผาทำให้เกิดความเสียหายกับทรัพยากรธรรมชาติจับได้ไหมได้แล้วถามว่าใครเป็นคนเผา
ค่ะ
ส่วนใหญ่ไฟที่มันเกิดขึ้นในป่าเราหาคนเผาไม่ได้
ใช่ค่ะใช่
ใช่ไหม หรือแม้กระทั่งไฟที่เกิดในบ้านสมมุติ มีคุณคุณลุงคนหนึ่งเผาอยู่ในหมู่บ้านนี้
ใช่ค่ะ
แล้วพี่ไปแจ้งไปแจ้งกับกำนันก่อนไปแจ้งกับผู้ใหญ่บ้านปรากฏว่าเขาก็เป็นเครือญาติกัน
อืม
โอ้ใช่ไหม
เอง
แล้วสมัยหน้าก็ไม่ได้ละ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือตามนี่คือกฎหมายน่าจะนะใช่ไหม
ใช่
เออมันมันมันใช้กฎหมายอย่างของของประเทศไทยที่มีระบบการเกื้อหนุนกันแบบนี้มันลำบาก ก็อาจจะแค่ตักเตือน ใช่ไหมคะแต่กำนันผู้ใหญ่บ้านเขาก็ช่วยเราในเรื่องของการตักเตือนการประกาศเสียงตามสาย
อืม
แต่ไอ้จะมาจับปรับเนี่ยมันยังไม่มี
ใช่ไม่มี
มันทำยาก
ใช่ค่ะ
ใช่
อืม
มันไม่มีใครกล้า
ชาวบ้านนี่แบบให้ความร่วมมือมากไหมคะที่แบบว่าลงพื้นที่อะไรเงี้ย
โอ้ชาวบ้านเขาน่ารักนะคะ
อืม
ชาวบ้านน่ารักให้ความร่วมมือแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเนอะในในการเกษตรของจังหวัดเชียงรายเนี่ยมันเกษตรที่สูงเนี่ยมันจะกำจัดเศษพวกนี้มันยาก ค่ะ
เป็นวิถีชีวิตที่
ใช่เขาเผาเขาตลอดอยู่แล้วก็ ชาวบ้านไหนที่ให้ความร่วมมือก็มีที่เขาสัญญาว่าจะให้ความร่วมมือก็มีค่ะบางทีก็คือรณรงค์ไปอบรมเสร็จเรียบร้อยพรุ่งนี้ฮอตสปอตขึ้นหมู่บ้านนั้นก็มี
อืม
คือเราปัญหาอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือเป็นชาวไทยภูเขา
ใช่ค่ะ
ค่ะ
จาก
พี่เคยรณรงค์ในตำบลตำบลที่สูงสุดในของจังหวัดเชียงรายคือตำบลวาวีนะคะ
อ๋อ
อำเภอแม่สวย คือเรารณรงค์ติดต่อกันหลายปีมากแล้ว ก็ประสานไปเพื่อหาหาคนมาอบรมหาชาวบ้านมาอบรมปรากฏว่า เราเราก็ได้ตัวของผู้นำซึ่งฟังการสื่อสารเนี่ยได้อยู่แล้ว ปีที่แล้วไปอบรมเจาะไปที่หมู่บ้านเลย
ค่ะ
ประสานกับผู้ใหญ่บ้านเอาชาวบ้านมาอบรมปรากฏว่าเขาฟังกันเขาสื่อสารอย่างพวกเราไม่ได้เลย
อืมเพราะอีกภาษาหนึ่งหนึ่ง
ใช่ ใหญ่ไหมการรณรงค์ก็เลยมีปัญหาเลย
เรื่องการสื่อสาร
ใช่ค่ะภาษาภาษานี่เป็นสิ่งสำคัญ
และนอกจากการรณรงค์โดยการไปจัดกิจกรรมตามที่ต่างๆแล้วเนี่ยค่ะยังมีการรณรงค์ทาง
ค่ะ
Facebook หรือสื่ออินเทอร์เน็ตอะไรอีกไหมคะที่สำนักงานทำอยู่เนี้ย
อ๋อ อย่างของพี่ผู้พี่ทำเป็น Facebook กับ
Facebook
กับเพจค่ะบ่ายนี้มีออกซิเจนก็คือสามารถจะเข้าไปดูเนาะค่าของ พี เอ็ม สิบ ได้ก็จะมีการรายงาน
รวมทั้งค่าหมอกควันอะไรอย่างนี้ด้วย
ใช่ค่ะแล้วก็จะมีของกรมควบคุมมลพิษนะคะที่เขาออนไลน์ตลอด แล้วก็เข้าไปดูได้
แล้วแล้วที่นี่กับกรมควบคุมมลพิษเนี่ยอยู่ในเครือเดียวกันไหมคะหรือ
สังกัดกระทรวง
แยกกระทรวงอืมค่ะกระทรวงเดียวกัน
สังกัดกระทรวงเดียวกันค่ะแต่ของเขาเป็นระดับกรม
ค่ะอ๋อ
ค่ะเขาจะใหญ่หน่อยใช่นักวิชาการเขาจะเยอะพวกนั้น
เมื่อกี้หนูเห็นตู้กรมควบคุมมลพิษ
ใช่กรมควบคุมมลพิษเพราะว่านี้จะดูเรื่องของสิ่งแวดล้อมทั้งหมด
ทั้งหมดเลย
ทั้งประเทศใช่ทั้งประเทศค่ะแต่ของเราเนี่ยมันดูทั้งทรัพยากรธรรมชาติแล้วก็สิ่งแวดล้อมแต่เป็นระดับจังหวัด
เออ
แล้วพี่มองว่ากฎหมายค่ะต้องมีความสำคัญหรือว่าในการเข้ามาควบคุมแก้ไขตรงนี้นะคะ แบบอยากให้มีบทบาทของกฎหมายเพิ่มขึ้นหรือ
อ๋อเป็นเป็นเป็น
ใช่
ยังไง
แบบ
จริงๆไอ้กลไกกลไกการควบคุมพวกนี้ค่ะมันต้อง มันต้องประกอบกัน หลายๆหลายๆตัวนอกจาก กลไกทางกฎหมายกลไกเรื่องของกลไกทางการตลาดเนอะเรื่องของราคาสินค้าเนี่ยสินค้าเกษตรเนี่ยแหละแต่จริงๆแล้วไอ้เรื่องของกฎหมายการกำหนดเนี่ยค่ะมันมัน ไม่ว่าจะเป็นกฎหมายของส่วนของพรบสิ่งแวดล้อม กฎหมายป่าไม้กฎหมายสาธารณสุข นะคะมันมันมีบทลงโทษที่ค่อนข้างชัดเจน
ใช่ค่ะ
แต่ที่ผ่านมาเนี่ย การอัปเดตใช่ไหม การอัปเดตในแต่ในแต่ละมาตราในแต่ละอันยากใช่ป่ะคะ
แล้วก็เข้าถึงประชาชนได้ยากด้วยถ้าใครไม่รู้จริงๆ
ใช่ อืมใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็ฝากนักกฎหมายรุ่นใหม่แล้วกัน <laughs> เห็นอะไรที่มันแบบเออเราไว้สมมติว่ามีโอกาสได้ไปทำงานในองค์กรท้องถิ่นอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ลองไปออกกฎดูเนาะ มันมันง่ายๆออกเขาออกกันทุกปีอยู่แล้วพวกเนี้ยออกสามเอ้ยสี่ปีครั้งมั้งเทศบัญญัติอะไรเงี้ยค่ะสี่ปีห้าปีครั้ง ค่ะ
วันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะค่ะหนูก็ในฐานะเป็นตัวแทนเพื่อนๆทุกคนนะคะแห่งวิชานิติศาสตร์มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณมากนะคะที่ให้ข้อมูลกับพวกเราในวันนี้ค่ะและพวกเราจะนำความรู้ที่ได้ไปใช้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ
จะขอมอบดอกไม้
ในสวน
เดี๋ยวพี่ส่งเดี๋ยวพี่